chào hôm hôm bao cố vấn năm nay mới <laughs> năm nay năm nay cố định sau sao ta đang chờ ham muốn sớm chọn ta

龙吐花，花婆心，汤满煮，满、啊、开了，把满的都摘下，心尖上了，没摘到，让龙吐花。花婆心，汤满煮，满开了，把满的都摘下，心尖上了，没摘到，让龙吐花。 有时特别担心了，怎么办呢？拄着还是傻？别紧张了，别紧张，我等不垮。有时特别担心了，怎么办呢？拄着还是傻？别紧张了，我等不垮。

เไม่รู <lok Beautiful, S 1> ้ปักี่งนึง้สียหจาไม่ผู้สูงที่ไนียามีน้ำเอาภาษาตักกนใด้สร้างพลันมาในเซนกำมพาตั้งสี่ตั้งลงเข็ีเขมสางถึงเตเต็มคู่นียาสเกตัวสเกตว Hãy subscribe cho là Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

มาในลมมาสุขีภาวยาล i t ทุกข์นางใจังหันเี่ยที่จะจำสุขีเาว่าจะหมดไเม่ไ้านี่ยแต่ว่าเขียวหินน่อาวะลโมกตระลาภาวกตาสิยุตถาทิิบุมาจวะอลียานิยปิจักรวะปัญญาสัจจิสุจัติมตานติภาวนา Ahiền nam samadita kutaja nam amin nam tathāgata nam ahiền nam tathāgata nam ahiền nam nhiệt ta vây vang phù kinh lang ở cang lót cang biển nhiệt ta châu hồng ở lót chữ xưa cắt hiện ta na tung chữ âm ngôn xưa chữ

bắt đầu phân của lại bắt đầu chắc chắn hơn một ngày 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 hôm nay chắc chắn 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 อาูจมมาจมในเงินสิบ้านทีนี้สี้้อยล่น่ะอาลูมาจมผู้สูงเฮ็ดเหลงน้ยอเฮ็ดเจ้ามอนเอ้องอันนี่เขาอฮะโอ้เฮ็ดงอันนี่มันจะย้อนเป็นจะสพทางเขาว่จมในวันจัดงานวันไหนตีวันหยวันหลวงวันพองวันทางวันเะตัเมื่เมียเขาจะพบวุ่นจุวุ่ย่าหนาสวนาในมัอหยู่มาเู้ที่มอญปังหนาวจองหลวงตันธหม่ปัน ที่ในปอบพยาทิปอมุนเขาปอบพยาพันเขาพ้นวันพกวันหามาจ่วยกันสร้างกันขึ้นเก็เป็นนันกรัตันเยังดีเท่ๆว่าวาได้ไหมหัวเศร้าเนี่ยตาปันผีสังเชืก้นจะได้เป็นตัวหนึ่งมดตัวไม่ตัวกอกจะได้ไทยเนะ่ยเป็นตัวหนึ่งมดต่วไม่เป็นป่าเมี่ยนิ่วมีแตาเจ็ดหิงตัวหกตัวไม่ตัวหนึ่งเป็นจิตถอดตีแม่เป๊ะเป๊ะวาวาได้ไหมหัวเศร้าเนี่ยมามีตาปัน ที่น้่งเราถผีก่อนใกัรเรนกงก่ได้กัรเรนมัมมันมาว่ามาเต็ภาษาเลยนะคนับเซ็งหนังใครก็เลย อยดีกินนมสัยอตั้ีตั้งอย่างตั้งตั้เพยาะั้งขยามีอะไดซ้สามมงต้นช่างามมงพี่ซ้ำสามนีปนแม่ซ้ำามมีดลงห้องห้างสักําเลยตานอผู้โสมีคีนใมียามีน้ำเขาคาสัตกาเลยสร้างพลัมีมาหลายแสนกำผ่าตั้งเสียงตั้งลงในเจมปีเจมสางเจมสัตเจมกุลวิญญาสัตววาในเชษสวาลันันดาสชษสวาละตั้งเสียงแค่นตรง จอมจอมสาธุอนุโมทนาเบฮัพกุสโวบันดิพินกันเซเซอินทสารกะมะนา

เน่เเจ้าขาตั้งสิงตั้งลงอย่าโตโตหายพีมมไรกุนหิมไรสตาวาริมไรยังังฟังไววในโหสหเจ้าา้าต่อเทวติวัสสสอมตานิปันาติกาิเนสักการวตาโนสะตตอมยะ အမြအမြယူတော်မူကြပါကုန်တော်သာဒုက္ခဒုက္ခထောအမြအမြအမြယူတော်မူကြပါကုန်တော် satu satu foto amya, amya, amya yudo muja Satu, satu, satu Bapak ya Buddha, sasana, silam, tidak du Buddha, sasana, silam, tidak putra Buddha, sasana, silam, tidak du satu, satu, satu.